ภาคเที่ยงนะครับไปเริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทยกันก่อนนะครับเว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังของเอเชียนะครับออกมายกย่องสองนักเตะเยาวชน สิบเก้า ปีของไทยนะครับที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในรายการการแข่งขัน เอ เอฟ ซี ยู สิบเก้า แชมเปี้ยนชิพในรอบคัดเลือกครับ ฟุตบอลเอเชียเว็บไซต์ชื่อดังของเอเชียนะครับออกมายกย่องเยาวชน สิบเก้า ปีของไทยในการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชียในรอบคัดเลือกโดยวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญและก็สุขสันต์มุ่งเป้าได้รับการยกย่องให้เป็น สอง ใน ห้า นักเตะอาเซียนที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น วรชิตแม้ทำไปเพียงหนึ่งประตูนะครับแต่ก็สามารถสร้างสรรค์เกมและก็เป็นตัวหลักของทีมชาติไทยในทุกนัด ขณะที่สุขสันต์มุ่งเป้าอีกหนึ่งนักเตะของทีมชาติไทยฟอร์มโดดเด่นทำไปสามประตูมากที่สุดในผลงานของนักเตะอาเซียนนะครับและช่วยให้ทีมชาติไทยเข้าสู่รอบสุดท้ายในโซนเอเชียที่บาห์เรนในปีหน้าด้วยการเป็นทีมอันดับที่สองที่มีผลงานดีที่สุดในห้าทีม ส่วนนักเตะอีกสามคนในอาเซียนที่ได้รับการยกย่องนะครับก็ได้แก่ฮาดิกซันนะครับจากเวียดนามอาริฟานฟานดี้และก็มูฮัมหมัดจาฟรีนะครับดาวรุ่งของมาเลเซีย